พวกเราเจ็บช้ำน้ำใจที่ได้เห็นข่าวการซื้อ ไอโฟน สิบสอง แจกข้าราชการในทำเนียบรัฐบาลในยศระดับตั้งแต่อธิบดีขึ้นไปค่ะทั้งๆที่คนพวกนี้นะคะก็มีเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งพอใช้อยู่แล้วค่ะการใช้เงินภาษีของพวกเราอย่างฟุ่มเฟือยไร้จิตสำนึกไม่เข้าท่านี้มีข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นว่าใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ดิฉันถามไปยังรัฐบาลค่ะว่าท่านจะยังตอกลิ่มตอกย้ำซ้ำความเหลื่อมเหลื่อมล้ำไปถึงไหนและยังเอื้อประโยชน์ให้กับคนใกล้ตัวไปถึงไหนคะข้าราชการที่อยู่ชายขอบที่ทำงานรับใช้ใกล้ชิดประชาชนอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคยได้รับการแยแสจากท่านนะคะขอให้ท่านพิจารณาเรื่องนี้ด้วยว่าจะทำอย่างไรดีนะคะกับปัญหานี้มีมีโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนที่มีประสิทธิภาพเท่ากันค่ะกับ ไอโฟน สิบสอง ที่ราคาย่อมเยากว่านี้สามารถใช้ทดแทนกันได้และดิฉันถามว่าท่านประธานล่ะคะท่านใช้มือถือรุ่นไหนคะท่านประธานคะในประเทศที่มีรัฐบาลก็เหมือนกับไม่มีนะคะหนึ่งเดือนกว่าที่ดิฉันลงพื้นที่มากกว่าสิบจังหวัดดิฉันได้พบเห็นอะไรบ้างคะท่านประธานดิฉันเห็นเมืองร้างค่ะจากการบริหารงานที่ผิดพลาดเพราะโควิดดิฉันได้เห็นการปิดกิจการการตกงานดิฉันได้เห็นชาวนานะคะที่สิ้นความหวังเพราะว่าราคาปุ๋ยแพงกว่าราคาข้าวดิฉันได้เห็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องเอามือถือไปเข้าโรงรับจำนำและได้เห็นเด็กนักเรียนที่ไม่มีแท็บเล็ตใช้ในการเรียนออนไลน์ค่ะท่านประธานในยุคที่เราเรียกตัวเองว่ายุคเข้าสู่ยุคปรัชญาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงระยะที่สี่นี้นะคะท่านประธานดิฉันพวกเราเจ็บช้ำน้ำใจที่ได้เห็นข่าวการซื้อ ไอโฟน สิบสอง แจกข้าราชการในทำเนียบรัฐบาลในยศระดับตั้งแต่อธิบดีขึ้นไปค่ะทั้งๆที่คนพวกนี้นะคะก็มีเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งพอใช้อยู่แล้วค่ะ การใช้เงินภาษีของพวกเราอย่างฟุ่มเฟือยไร้จิตสำนึกไม่เข้าท่านี้มีข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นว่าใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ท่านประธานคะความเหลื่อมล้ำในวงการราชการดิฉันจะขอพูดแทนพวกเขาค่ะพนักงานสอบสวนทั่วประเทศนะคะเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย แห่งโรงพักทั่วประเทศยังไม่มีเครื่องใช้สำนักงานจำเป็นไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีพรินเตอร์และยังต้องซื้อกระดาษซื้อผ้าหมึกสีผ้าหมึกขาวดำใช้เองนะคะต้องไปผ่อนโน้ตบุ๊กผ่อนผ่อนพรินเตอร์เองนะคะอันนี้ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนมาจำนวนมากมายและโรงพักทั่วประเทศ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแห่งนี้ก็ยังไม่มีเครื่องสแกนลายนิ้วมือด้วยค่ะท่านประธาน ในขณะที่หน่วยงานอื่นๆที่อำเภอนะคะที่กรมขนส่งก็มีใช้กันแล้วนะคะก็ยังใช้แบบผ้าหมึกต้องเปื้อนหมึกสีดำอยู่แบบเป็นแบบที่ดึกดำบรรพ์แล้วก็ล้าสมัยมากดิฉันถามไปยังรัฐบาลค่ะว่าท่านจะยังตอกลิ่ม ตอกย้ำซ้ำความเหลื่อมเหลื่อมล้ำไปถึงไหนและยังเอื้อประโยชน์ให้กับคนใกล้ตัวไปถึงไหนคะข้าราชการที่อยู่ชายขอบที่ทำงานรับใช้ใกล้ชิดประชาชนอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคยได้รับการแยแสจากท่านนะคะขอให้ท่านพิจารณาเรื่องนี้ด้วยว่าจะทำอย่างไรดีนะคะกับปัญหานี้มีมีโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนที่มีประสิทธิภาพเท่ากันค่ะกับ ไอโฟน สิบสอง ที่ราคาย่อมเยากว่านี้สามารถใช้ทดแทนกันได้และดิฉันถามว่าท่านประธานล่ะคะท่านใช้มือถือรุ่นไหนคะ